ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า มาอีกแล้วมาให้พวกพี่ๆได้รับชม ช่วงนี้ห่างหายไปหน่อยนะครับ เพราะรถเข้ามาเยอะมากเลยครับพี่ดูล้างกันไม่ทันครับ เลยไม่ได้รีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน เดี๋ยวผมว่าง ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด เดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ไททันนี่ตัว limited ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอามาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันก่อน เพราะว่างานยุ่งครับ ดูหลายคันเลยพี่ล้างไม่ทันครับ เดี๋ยวก๊อฟจะมารีวิวให้ฟังดูกันคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่มาหล่อๆรถวิ่งแค่หมื่นหนึ่งนะครับ สวยๆมีล้อมาให้แล้วสิบแปด สวยๆงามๆเลย ตัว limited นะครับจะหลังคาดำนะครับ นี่กระจกพับได้กระจกดำมือเปิดดำนะครับ ดูภายนงภายในก่อน คันนี้ออปชั่นมาเต็มเลยนะครับ ผมจะบอกไว้ให้ นี่ กุญแจ สองดอกนะครับ นี่มีเกวัดมาให้พร้อมเลย ไม้นี่ครับดู หมื่นหนึ่ง นี่ ติดจอมาใหม่ครับ มีกล้องถอยหลังมีเนมีอะไรครบครับ กล้องหน้ากล้องหลัง มีครบตัวบันทึกก็มีนะครับ ตรงนี้ นี่ หล่อๆเลย กิ๊บกิ๊บใสๆเลยนี่ครับ โคตรหล่อเลยครับ ผมจะบอกไว้ให้เลย สวยๆเลยนี่ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัว limited หลังคาจะดำนะครับ มือเปิดดำ ออปชั่นมาเต็มเลยครับ นี่ มาพามาดูรอบคัน เดี๋ยวราคาผมจะแจ้งที่หลังนะครับ พอรถเพิ่งเข้ามา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวยๆเลย ตัวแต่งจากโชว์รูม เลยนะครับ ตัวนี้ตัวพิเศษเลย สวยๆงามๆ พาชมรอบคัน นี่ รถวิ่งแค่หมื่นหนึ่ง นี่ตัว limited นี่จะมือเปิดดำนะครับ นี่ กระจกดำ หลังคาจะดำมาจากศูนย์เลย สเกิร์ตมาพร้อม หล่อๆอย่างนี้ มีที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด เดี๋ยวล้างรถเสร็จจะมารีวิวให้ ค้างไว้เยอะก็สนใจทักแชท add ไลน์ได้หมด ฝากพี่ๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ได้เอารถมาลงสวยๆ อย่างนี้ให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน เพราะช่วงนี้งานเยอะนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้ใจเย็นๆนิดนึง พอรถเข้ามาเยอะ ล้างไม่ทัน Fortuner ก็รอล้างอยู่เนี่ยพี่ ใจเย็นๆครับ โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดด้วยนะครับพี่ ก็ไม่มีอะไรมาก ติดตามสักนิดนึง เดี๋ยวจะลงรถใหม่ๆ รถกิ๊บกิ๊บมาให้พวกพี่ๆได้รับชม แคมรี่นู่น ใกล้แล้ว เสร็จหมดแล้ว รอล้าง พร้อมจำหน่ายได้หมด ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นกำลังใจให้ก๊อฟก็ฝากติดตาม YouTube Facebook มีหมดนะครับ พิมพ์ว่า เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด Facebook ก็มี YouTube ก็มีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มีหลายช่องทางให้เลือกสรร ถูกอกถูกใจ ก็ ติดตามได้ชอบรุ่นไหนทักมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เบอร์น้องปอย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ แปด เบอร์คุณป๋องนะครับ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เบอร์น้องปอย ก็ ทักมาได้ add ไลน์มาได้ พูดคุยสนใจรุ่นไหนทักทายมาได้นะครับมีรถให้เลือกให้สรรรถปีใหม่ๆสวยๆอย่างนี้มาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันก็ไม่มีอะไรมากครับมาให้พวกพี่ๆได้ดูว่านี่ ตัวเตี้ยหน้าใหม่หล่อๆเลยตัว limited หล่อขนาดนี้นี่ สวยงามมากครับผมผมจะบอกไว้ให้กิ๊บๆเลยเดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวอะไรเสร็จมีอีกหลายคันที่ติดค้างพวกพี่ๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงช่วงนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะงานเยอะมากใกล้ปีใหม่แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ ขอบคุณมากครับพวกพี่ๆที่รับ ชมติดตามผมขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม